เธอถูกเข้าใจผิดมาตลอดว่าเป็นลูกของฆาตกร ถูกขังในโรงพยาบาลบ้าที่ไม่มีใครยอมฟังความจริง แต่ในวันที่ความลับทั้งหมดถูกเปิดเผย กลับมีคนหนึ่งที่เฝ้ารอเธอมาตลอดชีวิต เหตุผลที่เขาไม่เคยปล่อยมือเธอ มันไม่ใช่ความสงสาร แต่มันคือความรักที่ซ่อนอยู่ตั้งแต่วันแรกที่พบกัน ถ้าความจริงทั้งหมดถูกเปิดเผยในวันนี้ เธอจะเลือกให้อดีตทำลายชีวิต หรือเลือกคนที่พร้อมจะยืนอยู่ข้างเธอจนวันสุดท้ายเข้าใจผิดว่าเธอเป็นลูกฆาตกร จึงส่งเข้าโรงพยาบาลบ้าสุดท้ายกลับแต่งเพราะรักมานานแล้ว ลมเย็นพัดผ่านระเบียงห้องผู้ป่วย กลิ่นยาฆ่าเชื้อแรงจนทำให้เธอแสบจมูก แสงไฟสีขาวสว่างจ้า สะท้อนเงาของเธอที่กำลังกอดตัวเอง เสียงฝีเท้าของคนคนนั้นดังขึ้นช้าๆดังชัดเจนไปทั่วทางเดินที่เงียบงัน เขามองเธอด้วยสายตาเย็นชา ร่างสูงของเขายืนอยู่ตรงหน้าเหมือนกำแพง เธอเป็นลูกของฆาตกร คำพูดนั้นฟาดลงมาราวกับใบมีด หัวใจเธอเต้นแรง แน่นจนเหมือนจะหลุดออกมาจากอก เธอสั่น ไม่ใช่เพราะกลัว แต่เพราะไม่เคยเข้าใจว่าทำไมต้องเป็นเธอ เสียงประตูเหล็กปิดสนิท ความเงียบกลายเป็นเสียงเดียวที่เหลือ เขาส่งเธอเข้าโรงพยาบาลบ้า ที่แห่งนี้เต็มไปด้วยความบ้าคลั่ง เสียงหัวเราะเสียงร้องไห้เสียงกระซิบ เธอมองผ่านช่องกระจกเล็กๆ เห็นโลกภายนอกที่ยังหมุนต่อไป โดยไม่มีเธออยู่ในนั้น คืนหนึ่งเขากลับมา รอยยิ้มที่เคยเย็นชาแปรเปลี่ยนเป็นความหวั่นไหว แววตาของเขาไม่เหมือนเดิมอีกแล้ว เหมือนคนกำลังยอมรับความจริงที่ปฏิเสธมาตลอด เขาเดินเข้าไปหาเธอ กุมมือเธอไว้แน่น ฉันรักเธอ เสียงของเขาสั่น หัวใจเธอเต้นแรงกว่าเดิม เธอไม่รู้ว่าควรตอบอะไร เธอถามกลับเบาๆ แล้วความจริงคืออะไร เขาหลับตา เหมือนสู้กับสิ่งที่กดทับมานาน ทุกอย่างเริ่มสั่นสะเทือน ทั้งร่างกายทั้งความรู้สึก ความจริงที่เขาปกปิดกำลังจะเปิดเผย และมันคือสิ่งที่ทำให้เธอแทบหยุดหายใจโลกทั้งใบหยุดนิ่ง เสียงลมหายใจของเขาหนักและชัด เขามองเธอราวกับกำลังสารภาพบาป สายตาเจ็บปวดเหมือนคนที่หลงทางมานาน ความจริงคือฉันไม่เคยคิดว่าเธอเป็นคนผิด เสียงเขาต่ำและสั่น หัวใจเธอเต้นแรงขึ้นอีก เหมือนกำลังถูกลากกลับสู่ความเจ็บปวดเก่า เธอส่ายหน้า มือเย็นชาจนนิ้วแข็ง เธอกลัว กลัวคำที่กำลังจะถูกพูดต่อ เขาเดินเข้ามาใกล้อีก ลมหายใจของเขาแทบจะแตะผิวแก้มของเธอ คนที่ฆ่าคือคนที่ฉันไว้ใจที่สุด คำพูดนั้นตกลงเหมือนค้อนทุบพื้น เธอตกใจจนยืนไม่ไหว ภาพความทรงจำเก่าไหลกลับมาอย่างรวดเร็ว เสียงกรีดร้องของคืนที่ฝนตก เครื่องแบบสีดำเปียกโชก กลิ่นเลือดเข้มจนแสบจมูก เธอได้ยินเสียงหัวใจตัวเองดังราวกลอง ดังขึ้นทุกวินาที ดังจนแทบทำลายความเงียบของห้อง เขาคว้าแขนเธอไว้ เหมือนกลัวว่าเธอจะหนีไป ฉันส่งเธอที่นี่เพราะฉันกลัวว่าเธอจะรู้ น้ำเสียงของเขาเหมือนคำสารภาพสุดท้าย เธอหอบหายใจแรง ทุกความคิดเหมือนแตกกระจาย ดวงตาของเขาเต็มไปด้วยความสิ้นหวัง เหมือนคนที่ไม่เหลือทางเลือก ฉันรักเธอตั้งแต่ก่อนทุกอย่างจะเกิดขึ้น เขากัดฟันพูด เหมือนกำลังทนกับความจริงที่กัดกินอยู่ข้างใน ห้องเงียบลงอีกครั้ง เหลือเพียงเสียงหัวใจสองดวงที่เต้นอยู่ตรงกันข้าม เธอไม่รู้ว่าอะไรคือความจริง และอะไรคือคำโกหกที่เขาสร้าง รอบตัวเธอหมุนวน จนแทบยืนไม่อยู่ ภาพผู้ป่วยที่เดินผ่าน สายตาว่างเปล่า ใบหน้าที่เต็มไปด้วยบาดแผลจากวันก่อน โลกในโรงพยาบาลแห่งนี้เหมือนฝันร้ายที่ไม่มีวันจบ และความจริงที่กำลังเผยตัวกำลังกัดกินเธอทีละน้อย เธอหันมองไปรอบตัว ทุกอย่างดูบิดเบี้ยว เหมือนโลกทั้งใบกำลังจะถล่มลงมา ผนังสีซีดเริ่มแตกร้าวในสายตาเธอ หลอดไฟเหนือศีรษะกระพริบเป็นจังหวะ เหมือนเสียงหัวใจที่ไม่เป็นของเธอ เสียงลมหายใจใครบางคนดังอยู่ไม่ไกล เหมือนมีคนกำลังเฝ้ามองอยู่ในมุมมืด เธอหลับตา พยายามตั้งสติ แต่มือของเขายังคงจับเธอไว้แน่น ความอบอุ่นจากฝ่ามือเขา ตรงกันข้ามกับความเย็นชาในความจริง เธอไม่ควรอยู่ที่นี่ตั้งแต่แรก เขาพูดด้วยเสียงเครือ เธอกลืนน้ำลาย ลำคอแห้งผากเหมือนกลืนความกลัวลงไปทั้งก้อน แล้วทำไมคุณถึงปล่อยให้ฉันอยู่ที่นี่คนเดียว เสียงของเธอเบา แต่คำถามนั้นหนักจนอีกฝ่ายสะดุ้ง เขาเงียบ เหมือนคำตอบหนักเกินกว่าจะเอ่ย เพราะฉันต้องปกป้องเธอ เขาก้มหน้าลง เหมือนคนที่ไม่อยากยอมรับว่าตัวเองผิด เธอมองหน้าเขา ดวงตาแดงก่ำ ความเจ็บปวดจากปีที่หายไปทั้งหมดถาโถมกลับมา เสียงร้องไห้จากห้องข้างๆดังขึ้น เสียงกระแทกประตู เสียงคนกรีดร้องขอความช่วยเหลือ เธอสะดุ้ง แต่เขายังไม่ปล่อยมือ กลิ่นสนิมของเหล็ก กลิ่นน้ำยา กลิ่นความหวาดกลัว ลอยปะปนอยู่ในอากาศ เธอรู้สึกถึงบางอย่าง บางอย่างที่ใหญ่กว่าเสียงคำโกหก คนที่ฆ่าคือคนที่คุณรักจริงหรือ เธอถาม เสียงของเธอสั่นจนแทบฟังไม่ออก เขามองเธอ แววตาของเขาเปลี่ยนไปอีกครั้ง ใช่และฉันกำลังตามล่าความจริงทั้งหมด หัวใจของเธอเต้นแรง เหมือนร่างกายตอบสนองก่อนความคิด เขาหันไปมองประตูเหล็ก เหมือนมีบางอย่างกำลังเข้ามาใกล้ ความเงียบรอบตัวเข้มข้นขึ้น จนเหมือนอากาศหนักเกินหายใจ เธอเริ่มรู้สึกว่าเสียงกรีดร้องเมื่อครู่ ไม่ได้ดังมาจากห้องอื่น มันมาจากด้านในหัวของเธอเอง เสียงบางอย่างที่เธอเคยลืมไปนานแล้วกำลังตื่นขึ้นอีกครั้งเธอยกมือกดที่ขมับ ความทรงจำที่เคยปิดตายเหมือนประตูเหล็กถูกกระชากออก เสียงหัวใจเต้นถี่ เหมือนกำลังจะระเบิดจากด้านใน ภาพหนึ่งผุดขึ้นมาอย่างช้าๆ ภาพของคืนที่ทุกอย่างเริ่มต้น ไฟในโรงพยาบาลสว่างจ้า สะท้อนกับพื้นกระเบื้องสีขาว จนเหมือนโลกทั้งใบเต็มไปด้วยความว่างเปล่า เขาขยับเข้ามาใกล้อีก เสียงรองเท้าของเขากระทบพื้นเบาๆ ราวกับกำลังนับถอยหลังไปสู่จุดแตกหัก เธอจำอะไรได้บ้าง เสียงของเขาเนิบช้า เหมือนกลัวคำตอบ เธอสั่นหัว แต่ภาพฝันร้ายกลับยิ่งชัด เด็กผู้หญิงคนหนึ่ง ยืนอยู่กลางห้องมืด ในมือของเธอเต็มไปด้วยเลือด กลิ่นคาวนั้นยังติดอยู่ในลมหายใจ เหมือนมันไม่เคยจากไปเลย เธอสะดุ้ง เหมือนรู้สึกถึงมือเย็นๆจับไหล่จากด้านหลัง เธอหันขวับ แต่ไม่มีใครอยู่ตรงนั้น เขามองเธอ ดวงตาลึกเหมือนคนที่เคยผ่านความมืดมาก่อน เธอไม่ได้เป็นลูกของฆาตกร เขาเอ่ยช้าๆ เธอหันกลับมามอง หัวใจเต้นแรงราวกับจะหลุดออกจากอก แล้วฉันเป็นใครกันแน่ เขาเงียบไปครู่หนึ่ง จนแม้แต่เสียงหายใจของเธอก็ชัดเจน สายตาของเขาเต็มไปด้วยอะไรบางอย่าง ความจริงที่หนักหนาจนแทบแบกไม่ไหว เธอคือคนเดียวที่รอดจากคืนนั้น คำพูดของเขาทำให้ทุกอย่างหยุดนิ่ง โลกเหมือนยุบลงเหลือเพียงจุดเล็กๆ ความทรงจำแตกกระจายเป็นเสี่ยงๆ เขาเอื้อมมือมาแตะหน้าผากของเธอ นิ้วของเขาเย็นแต่มั่นคง คนที่ถูกฆ่าไม่ใช่พวกเขา เขากลืนน้ำลาย เสียงทุ้มต่ำสั่นเล็กน้อย แต่เป็นความจริงที่เธอไม่เคยอยากเผชิญ ร่างกายของเธอแข็งค้าง ลมหายใจติดค้างในคอ เสียงฝีเท้าดังขึ้นจากทางเดิน ทีละก้าว หนัก และชัด เหมือนบางอย่างกำลังจะเปิดประตูเข้ามา เหมือนอดีตที่เธอหลบหนีมาตลอดกำลังไล่ทันเธอแล้ว ประตูเหล็กสั่นไหว เสียงกุญแจดังคลิกทีละจังหวะ เธอกลืนน้ำลาย ลมหายใจติดอยู่ในหน้าอกเหมือนมีมือบีบเอาไว้ เขาหันไปมองทางเดิน สายตาเฝ้าระวัง เหมือนกำลังเตรียมรับมือบางอย่างที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ เธอรู้สึกถึงความเย็นเยียบไหลผ่านสันหลัง เหมือนเงาของความจริงกำลังคืบคลานตามทัน ในคืนนั้นทุกคนคิดว่าเธอเป็นคนผิด เสียงของเขาทึบและหนัก เธอขยับตัวถอยหลัง ฝ่ามือชนกำแพงเย็นเยียบ ความรู้สึกเหมือนถูกขังแน่นในความจริงที่กำลังเปิดเผย แต่ความจริงคือเธอเป็นพยานเพียงคนเดียว เขาพูดต่อ ช้าและชัด ความทรงจำผุดขึ้นอีกครั้ง เธอเห็นใบหน้าที่เต็มไปด้วยเลือด รอยยิ้มที่บิดเบี้ยว เสียงหัวเราะที่ไม่ควรมีในคืนนั้น ร่างของใครบางคนล้มลงต่อหน้าเธอ เลือดไหลรินเหมือนสีแดงกัดกินผืนดิน เสียงฝีเท้าเข้ามาใกล้ ใกล้ขึ้น และใกล้ขึ้น เธอหายใจแรง ความกลัวชัดจนรับรู้ได้ในทุกส่วนของร่างกาย ฉันพยายามลบความทรงจำของเธอ เขาเอ่ยเบา เหมือนสารภาพความลับที่ไม่เคยบอกใคร เขาหันกลับมาหาเธอ มือเอื้อมมาจับที่แก้มเธอเบาๆ เพราะฉันกลัวว่าเธอจะจำได้ว่าใครคือฆาตกตัวจริง เธอสะดุ้ง เหมือนหัวใจหยุดเต้นไปหนึ่งจังหวะ คุณรู้ว่าเป็นใครใช่ไหม เสียงเธอแผ่ว เหมือนแทบจะหลุดลอย เขาพยักหน้า สายตาของเขาเต็มไปด้วยความเจ็บปวด ใช่และคนคนนั้นยังอยู่ที่นี่ ประตูเหล็กเปิดออกช้าๆ เสียงเหล็กเสียดสีกับพื้น ก้องไปทั่วทางเดินที่มืดทึบ เธอหันไปมอง แสงไฟส่องให้เห็นเงาใหญ่ทอดยาวเข้ามาในห้อง ก้าวหนึ่งดังขึ้นเหนือความเงียบ เสียงส้นรองเท้ากดลงกับพื้น ดังก้องและชัดเจน เธอเริ่มสั่น มือเย็นชาจนรู้สึกไม่ใช่ของตัวเอง เงานั้นขยับเข้ามาเรื่อยๆ ใกล้ขึ้นทีละนิด ความจริงทุกอย่างกำลังรวมตัวเป็นหนึ่งเดียว เหมือนชะตากรรมที่เธอไม่สามารถหนีได้อีกต่อไปร่างเงาค่อยๆปรากฏใต้แสงไฟสีขาว เสื้อคลุมของเขายาวลากพื้น ปลายขากางเกงเปียกน้ำเหมือนเพิ่งเดินผ่านพายุฝน เสียงหายใจของทุกคนในห้องเหมือนหยุดนิ่ง มีเพียงเสียงหัวใจของเธอที่เต้นแรงจนแทบฉีกอก เขาก้าวเข้ามา ช้า มั่นคง และไม่มีร่องรอยของความลังเล แววตาของคนตรงหน้าว่างเปล่า เหมือนคนที่ไม่มีความรู้สึกหลงเหลือ ไม่มีความเมตตา ไม่มีความเสียใจ เธอจับแขนของชายที่อยู่ข้างตัวไว้แน่น นิ้วของเธอสั่นจนแทบจับไม่ติด นั่นคือเขาใช่ไหม เธอถามด้วยเสียงสั่น คนข้างเธอไม่ตอบ เขาแค่มองไปข้างหน้า เหมือนกำลังวัดระยะห่างระหว่างความเป็นความตาย ชายที่เพิ่งเข้ามาเอียงหน้าเล็กน้อย ริมฝีปากของเขากระตุกขึ้น ไม่ใช่รอยยิ้ม แต่เป็นสัญญาณบางอย่างที่ทำให้เลือดในร่างเธอเย็นลง ในที่สุดเธอก็จำได้ เสียงของเขาทุ้มต่ำ แต่ชัดเจนพอจะกรีดความเงียบออกจากห้อง เธอถอยหลัง ขาแทบไม่มีแรงพอจะพยุงตัว กลิ่นน้ำหอมจางๆลอยผ่าน กลิ่นเดียวกับในคืนที่ทุกอย่างเปลี่ยนไปตลอดกาล ความทรงจำแล่นเข้ามาเหมือนฟ้าผ่า ห้องที่มืด เสียงหัวเราะของเขา มือที่เปื้อนเลือดของคนตรงหน้า เขาเดินเข้ามาใกล้ ระยะห่างระหว่างพวกเขาหายไปอย่างรวดเร็ว เธอหนีไม่พ้นหรอก น้ำเสียงไม่ดัง แต่ชัดเจนเหมือนคำสั่ง ผู้ชายที่อยู่ข้างเธอขยับตัว เหมือนพร้อมปกป้องเธอทันที แต่คนที่เพิ่งเข้ามาหยุดยืน เพียงชั่ววินาทีเดียว บรรยากาศในห้องก็เปลี่ยนไปทันที ความเงียบถูกแทนที่ด้วยแรงกดดันที่มองไม่เห็น เหมือนอากาศหนักจนหายใจไม่ออก ทุกคนในคืนนั้นสาบานว่าจะปิดความจริงนี้ไว้ เขาเอ่ยเสียงเรียบ หญิงสาวกำมือแน่น ลมหายใจขาดห่วง คนที่อยู่ข้างกายเธอขยับเข้าไปยืนบังไว้ เหมือนกำแพงสุดท้ายที่เธอเหลืออยู่ แต่ความลับไม่มีวันถูกฝังตลอดไป เขาพูดช้า แน่น เหมือนคำตัดสิน สายตาของเขาเต็มไปด้วยเงามืด ความเงียบระหว่างพวกเขากลายเป็นอาวุธ เขาเงยหน้าขึ้น รอยยิ้มเย็นชาผุดขึ้นที่มุมปาก คืนนี้ทุกอย่างจะเริ่มต้นใหม่อีกครั้ง ลมเย็นลอดผ่านร่องหน้าต่าง ผ้าม่านปลิวเหมือนกำลังเต้นรำกับเงามืด หัวใจของเธอเต้นแรงจนรู้สึกถึงชีพจรที่ขมับ เธอได้ยินเสียงเลือดไหลลวนในหูของตัวเอง ชายร่างสูงที่ยืนตรงหน้า จ้องตาเธอเหมือนกำลังมองลึกเข้าไปถึงบางสิ่งที่เธอเองก็ไม่เคยรู้ เธอจำทุกอย่างได้แล้วใช่ไหม เสียงเขานุ่ม แต่เย็นจนเหมือนมีคมมีดซ่อนอยู่ในคำพูด หญิงสาวไม่ตอบ ริมฝีปากของเธอขยับเพียงเล็กน้อย แต่ไม่มีเสียงใดหลุดออกมา คนที่ยืนอยู่ข้างเธอกระชับมือแน่นขึ้น เหมือนสัญญาณเตือน เหมือนจะบอกให้เธออย่าเชื่อคำพูดตรงหน้าอย่างง่ายดาย แสงไฟกระพริบทันที เงาของทุกคนสั่นไหวไปตามกำแพง เสียงเครื่องช่วยหายใจในห้องข้างๆดังสม่ำเสมอ เต็มไปด้วยความกดดันที่มองไม่เห็น ชายที่เพิ่งเข้ามายิ้มช้าๆยิ้มที่ไม่ใช่ของมนุษย์ที่มีความรู้สึก ฉันรอวันนี้มานานมาก เขาเอ่ย น้ำเสียงเรียบจนฟังแทบไม่ออกว่าเป็นความจริงหรือคำโกหก หญิงสาวขยับตัวเล็กน้อย ก้าวถอยหลังอีกก้าว แต่พบว่ากำแพงเย็นแข็งอยู่ด้านหลัง คุณต้องการอะไรจากฉัน เสียงของเธอค่อยๆดังขึ้น แม้จะสั่นแต่ก็เต็มไปด้วยคำถาม ชายผู้นั้นหัวเราะเบาๆเป็นเสียงหัวเราะที่แห้งและปราศจากความสุข สิ่งเดียวที่เธอยังมีอยู่ เขาพูด สายตาคมกริบเหมือนกำลังเจาะผ่านเธอ คนข้างตัวเธอขยับเข้ามายืนใกล้ขึ้น เหมือนจะขวางทุกอย่างที่กำลังคืบคลานเข้ามา บรรยากาศเปลี่ยนไปอีกครั้ง อากาศรอบตัวเย็นลงจนเห็นลมหายใจกลายเป็นไอ หญิงสาวรู้สึกถึงบางอย่างที่กดทับหัวใจ ความจริงที่เธอเพิ่งจำได้กำลังเรียงตัวขึ้นทีละชิ้น ใบหน้าที่เต็มไปด้วยเลือดในคืนนั้น เสียงฝีเท้าคู่หนึ่ง เงาที่เคลื่อนไหวอย่างเงียบเชียบ ชายตรงหน้าเอียงหัวเล็กน้อย รอยยิ้มของเขาไม่เปลี่ยน เธอคือกุญแจของทุกอย่าง คำพูดนั้นหนักเกินกว่าจะเป็นเพียงคำธรรมดา เหมือนชะตากรรมทั้งห้องกำลังถูกยึดไว้ด้วยความลับที่ไม่มีใครกล้าพูดออกมา หญิงสาวมองเข้าไปในดวงตาของเขา และในวินาทีนั้นเอง เธอก็สัมผัสได้ถึงบางสิ่งที่ค่อยๆฟื้นขึ้นในตัวเธอ ความทรงจำ ความรู้สึก และความจริงที่ไม่มีใครหยุดมันได้อีกต่อไปเธอรู้สึกถึงแรงสั่นสะเทือนเบาๆใต้ฝ่าเท้า เหมือนพื้นกำลังเตือนให้เธอขยับหนีจากความจริงที่ใกล้เข้ามา เครื่องปรับอากาศเป่าลมเย็นจัด กระทบผิวจนขนลุกทั้งแขน เสียงฟ้าร้องจากด้านนอกดังขึ้นอย่างช้าๆ คนตรงหน้าก้าวมาอีกหนึ่งก้าว ระยะห่างระหว่างเขากับเธอเหลือน้อยลงทุกที ทำไมต้องเป็นฉัน เธอถาม เสียงแผ่วแต่เต็มไปด้วยแรงกดดันที่กักเก็บมานาน เขายกมือแตะหน้าอกตัวเอง เหมือนต้องการให้เธอเห็นว่าเขาไม่ได้กลัว เพราะในคืนนั้นมีแค่เธอที่ไม่โกหก เขาตอบ สายตาหนักแน่นราวกับกำลังย้ำความจริงที่ไม่มีใครลบได้ คนข้างตัวเธอขยับยืนขวางไว้เต็มตัว ท่าทีของเขาเปลี่ยนไป จากเพียงผู้ปกป้องกลายเป็นคนที่เตรียมเผชิญหน้า แสงไฟบนเพดานส่องลงบนใบหน้าของทั้งสามคน เงาของพวกเขาทาบทับกันบนพื้น เหมือนชะตากรรมเดียวกันที่กำลังพันธนาการทุกคน คุณค้นหาอะไรจากที่นี่ คนข้างเธอถามด้วยน้ำเสียงหนักแน่น ชายผู้มาเยือนยกคิ้วขึ้นเล็กน้อย เหมือนคำถามนั้นไม่เหนือความคาดหมาย ความจริง คำตอบสั้นและหนักราวกับประตูที่เพิ่งเปิดออก เขามองไปทางหญิงสาวอีกครั้ง ดวงตาของเขานิ่ง แต่เต็มไปด้วยบางอย่างที่บอกไม่ถูก ฉันเห็นเธอในคืนนั้น เขาพูดช้าๆ ชัดเจน เสียงนั้นไม่รีบร้อน แต่กดทับหัวใจของเธอจนแน่น เธอหายใจไม่ทั่วท้อง มือเย็นจนขยับไม่ถนัด แต่สายตายังจับจ้องเขาไม่กระพริบ ฉันเห็นว่าเธอพยายามช่วยทุกคน เขาพูดต่อ น้ำเสียงนุ่มลงเพียงเล็กน้อย เธอสะอึก ความทรงจำบางส่วนเริ่มปรากฏชัดขึ้น ไม่ใช่เพียงภาพความกลัว แต่เป็นภาพของเธอที่วิ่งเข้าไปหาใครบางคนในความมืด เสียงเรียกขอความช่วยเหลือ มือที่เธอยื่นออกไป ชายที่มายืนตรงหน้าหรี่ตา เหมือนกำลังอ่านความคิดของเธอ เธอจำได้มากกว่าที่คิด เสียงฟ้าร้องข้างนอกดังขึ้นอีกครั้ง เหมือนความมืดในอดีตกำลังกระซิบเตือน คนข้างเธอกดเสียงต่ำ หยุดพูด แต่ชายอีกคนกลับก้าวเข้ามาใกล้กว่าเดิม เพียงก้าวเดียว ทุกอย่างในห้องก็เปลี่ยนไปทันที ความนิ่งถูกแทนที่ด้วยแรงดึงดูดบางอย่าง ความจริงที่ซ่อนอยู่กำลังเผยตัว และความทรงจำที่ถูกปิดตายมานานกำลังค่อยๆเปิดประตูขึ้นจากความเงียบที่ไม่มีใครหยุดมันได้อีกต่อไป ตอนจบ เสียงลมหายใจของทั้งสามคนทับซ้อนกัน ความเงียบในห้องหนาแน่นจนเหมือนเวลาไม่ยอมเดินต่อ หญิงสาวค่อยๆหลับตา ความทรงจำทั้งหมดที่ครั้งหนึ่งเคยทำให้เธอสั่นกลัว กลับค่อยๆชัดเจนขึ้นทีละภาพ คืนที่เต็มไปด้วยเลือด เสียงร้องไห้ ความวุ่นวาย และมืออุ่นๆที่ดึงเธอออกมาจากความตาย เธอลืมตาขึ้น สายตาของเธอไม่สั่นไหวอีกต่อไป ฉันจำได้แล้ว เธอพูดด้วยเสียงมั่นคง ชายที่มายืนเบื้องหน้าชะงัก รอยยิ้มเย็นชาบนใบหน้าของเขาเลือนหายไป เหลือเพียงความจริงที่เขาไม่อาจปิดบัง ความจริงไม่เคยฆ่าใคร เธอเอ่ยช้าๆ มีแต่ความกลัวเท่านั้นที่ทำร้ายเรา คนที่อยู่ข้างตัวเธอค่อยๆผ่อนลมหายใจ เหมือนกำแพงของความลับที่แบกไว้แสนนาน จางลงไปทีละน้อย ชายที่เคยเป็นเงามืดในความทรงจำ ลดมือที่เคยแข็งกร้าวลง แววตาของเขานิ่ง ไม่มีความเกลียดชังหลงเหลือ บางครั้งความจริงก็ไม่ใช่การลงโทษ เขาพูดเสียงแผ่ว แต่เป็นการปลดปล่อย เสียงฟ้าข้างนอกเบาลง ลมที่เคยพัดแรงแปรเปลี่ยนเป็นแผ่วอ่อน ผู้คนในโรงพยาบาลเริ่มกลับสู่ความสงบ ประตูที่เคยดูน่ากลัว ตอนนี้เป็นเพียงประตูธรรมดา หญิงสาวยื่นมือออกไป แต่ประตูเหล็กที่เคยขังเธอไว้ ความมืดที่เคยเกาะแน่นอยู่ในใจ สลายไปพร้อมกับความทรงจำที่ถูกปลดล็อก ฉันจะไม่หนีอีกแล้ว เธอกล่าว เมื่อประตูถูกเปิดออก แสงจากภายนอกสาดเข้ามา อบอุ่น นุ่มนวล เหมือนเชิญให้ก้าวสู่ชีวิตบทใหม่ ทั้งสามคนค่อยๆเดินออกไปจากความมืดนั้น ไม่ใช่เพราะลืมอดีต แต่เพราะพวกเขาไม่กลัวมันอีกต่อไป และเรื่องราวที่เคยเริ่มต้นด้วยความเข้าใจผิด ก็จบลงด้วยความจริงที่ทำให้ทุกคนได้เป็นอิสระ